สวัสดียามเจ๊านะเจ้า แต่คืนฝนตกนะเจ้าตกประมาณชั่วโมงนะเจ้าเวียงป่าวเนาะแต่ไอ้ตำบลอื่นเนี่ยเพิ่นตกกันหลายมื้อหลายวันแล้วนะเจ้าตำบลแม่ปังนี่ก็หาตกกันตะวาเลยนะเจ้าโอ้ฝนตกนี่ดีอย่างนะผักไม้ไส้เครือนี่แบบ สดชื่นนะเจ้าชูช่อนะกุศลนี่นะหดน้ำต้นใดก็เหี่ยวนะเจ้ามันตึงแบบสดชื่นแล้วขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นนี่แบบ อ่าหน้าแล้งเนี่ยมันแบบสดชื่นเนาะมันแห้งนะเจ้าบ้านเฮามันมันมันแห้งเนาะแห้งแห้งแล้วก็มีฝุ่นด้วยนะเจ้านะดอกเดือกอะอย่างกับบานสะพังนะเจ้า หดน้ำตัวใดมันก็บบานนะเจ้า อ่าถ้าฝนตกใส่เลยนะนับไปเลยนะเจ้าห้าวันเนี่ยนะดอกเอื้องเต็มสวนเลยนะเจ้า อ่ามันเหมือนว่าน้ำมันมีอะไรอย่างก็น้ำฝนมันมีอะไรอย่างโซเดียมเหรอเดี๋ยวผักไม้ใส่เครือนะเจ้าก็ทรงก็ซนตายหมดนะเจ้ามันก็มาเชิงตายเนาะใบมันเหี่ยวตะเกือบตายนะมาตาย เพราะฝนตกลงมาได้ทุกอย่างเขียวหมดนะเจ้าและสิ่งแรกที่จะตามมา ดอกนางแล้วนะเจ้าที่แบบอันพาเก็บกุปีกุปีอะที่มันแบบต้องตัดใบมันทิ้งเนี่ย เดี๋ยวนับไปเลยแล้วสามสี่วันก็จะออกแล้วนะแกงใส่เชื้ออมนะจ๊ะถ้าฝนตกใส่เนี่ยอันอย่างก็ดีโมดนะจ๊ะผักไม้ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวไปดูตังปุ้นเนาะดูผักละมันจะป่งก่อน ก้มต่ำนะเจ้าอันนี้ก็คือผลงานของเฮานะเจ้าอันนี้คือต้นเต่าร้างหรือว่าต้นลูกชิดนะคนเมืองมันฮ้องว่าต้นเต่านะคะ อ่ะเพาะเป็นสามสี่ร้อยต้นมานะ อ่าเป็นแค่สามสิบนะคะฝีมือของอันเองนะเจ้า ถือว่าได้ตัวใดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอเออประมาณเนี่ย ประมาณสามร้อยถุงค่ะ อ่าเป็นแค่สามสิบเออก็ยังโอเคนะเนี่ยเออเอาออกมาจากป่านะเจ้าเอาต้นกล้าได้น้อยอ่ะถอนแล้วก็มาใส่ถุงกันเนาะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามนะคือสองปีผ่านไปนะคะต้นขนาดเนี้ยแต่ถ้ามันใหญ่ประมาณสูงประมาณสักไอเมตรหนึ่งค่อยย้ายลงไปปลูกค่ะเอาไปปลูกตอนนี้ก็ตายอ่องสถานเดียวนะเจ้า ส่วนไอ้กระดอกกระแดกอันนี้ก็คือผักหวานป่านะเจ้าก็คือสั่งมาสองตะกร้านะเจ้าสั่งในตะกร้าสีดำนะเจ้า มีขายนะเจ้าจะเอาต้นน้อยต้นใหญ่แต่ตอนเขาสั่งมันก็มาเป็นในถุงดำนะเจ้าแล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้าหรือจะใส่ถังน้ำหรือจะ ใส่อุปกรณ์อะไรอย่างก็ได้นะจะย้ายถังเหก่อนนะย้ายถุงเหก่อนนะบ่ต้องลงดินนะเจ้าถ้าลงดินโอกาสตายสูงในช่วงนี้มันหน้าแรงอยู่เนาะ รอฝนซึงหรือว่าฝนตกชุกสักหน่อยหนึ่งค่อยลงดินนะคะ ลงดินตอนนี้คือฝนนะมันจะทิ้งช่วงนะคะเดี๋ยวมันจะตกมาอีกสักรอบแล้วมันก็จะหายจ้อยไปเลยเนาะ ช่วงประมาณหลังพฤษภาค่อยปลูกนะคะ เนี่ยผักหวานป่าปลูกครั้งเดียวนะเก็บได้สามสิบปีนะบ่ต้องขึ้นแพะขึ้นดอยไปเก็บผักหวานแล้วนะเจ้า อ่าส่วนตรงนี้ก็คล้ายๆม่านบาหลีนะเจ้า ตรงนี้พี่เอามาปลูกมาเป็นแพนะเจ้า อันนี้ดอกเอื้องสายนะเจ้าที่ไม่สายนะ เพราะว่ามันออกก่อนหมู่นะ มันจะมีแบบดอกเอื้องสายแบบสายสายนะเปิ้นออกกับปตกปเสียแล้วออกมาลุนนะเจ้าอ่าน่าจะสองสามก่อนนี่แหละ ถ้าฝนตกใส่เนี่ยมันจะชุ่มน้ำหรืออิ่มน้ำกว่าเขาหดน้ำนะเขาหดน้ำนี่เซลเซลเซลแล้วเขาก็ไปเหี่ยนะ ถ้าฝนตกเนี่ยมันค่อยๆเนาะละอองฝนอ่ะมันค่อยๆอมน้ำหรืออิ่มน้ำนะเจ้าเนี่ยค่ะ อีกประมาณบ่เกินสามวันเนี่ยค่ะก็น่าจะบานเต็มนะคะ อันนี้ดอกเอื้องสายขยายพันธุ์ด้วยสปอร์นะเจ้าหรือว่าขยายพันธุ์แบบเอาออกไปก็ได้เอาออกจากกอก็ได้นะคะ สดชื่นยามเช้านะจ๊ะ นำเสนอนะผักชีต้นหอมของพ่อนะเจ้าและปลูกนะปลูกไว้กินปลูกประมาณนี้นะเจ้าปลูกนักบ่ได้นะเจ้าเพราะว่ากินบ่ตันนะเจ้าผักกาดก็เริ่มแก่นะเจ้าผักชีก็เริ่มดอกเนาะส่วนต้นหอมเนี่ยก็ออกดอกนะเจ้าถ้าเกิดเรากินใกล้จะหมดเราก็ลงใหม่เลยนะประมาณสักยี่สิบวันลงใหม่ยี่สิบวันลงใหม่เราก็จะไม่กินทั้งปีนะเจ้าบ่ต้องปลูกไก่บ้านนะเจ้าปลูกไก่บ้านแล้วขี้คร้านรดน้ำนะเจ้ามันแปลงก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ในสวนเนาะ เก็บกินน่าจะบ่เกินสามครั้งนะมันไก่ขี้คร้านนะจ๊ะแต่ว่าพอย้ายมาไว้ตรงนี้มันใกล้น้ำนะจ๊ะแล้วก็เก็บกินบ่อยได้เดียวก็ อาจจะลงแหมใหม่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ อ่าแปลงเก่าเนี่ยก็ได้รื้อทิ้งนะจ๊ะ นะคะผักไม้ไส้เครือนะพอโดนฝนละงามฟูช่อเลยนะคะฟูฟ่อง <laughs> เขียวนะจ๊ะ ที่อันบอกอะคือ อ่าดอกนางแลวนะคะเนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยกันแยกกอนะจ๊ะ มันเป็นไม้ประดับนะจ๊ะดอกก็คือกินได้เนาะ ดอกมีรสชาติหวานนะแกงใส่ผักชะอมแกงใส่ผักหวานในล้ำลำนะจ๊ะผักหวานเก็บวันก่อนก็ยังกินมาหมดเตือนเนาะอันนี้ค่ะเดี๋ยวสักวางนี่เราก็อย่าตัดตัดใบทิ้งหมดเลยแล้วก็เก็บดอกแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะจะงามกว่าเดิมนะคะอันนี้เป็นฮ้องว่าดอกนางแลวนะจ๊ะ อันนี้คือมะยงชิดนะคะออกลูกรอบสองนะคะพอมันแค้นแดดอ่ะรู้จักว่าแค้นแดดเหรอเห็นไหม <laughs> ถ้าแดดแรงๆมันก็ประมาณนี้ค่ะอ่ะคนเมืองบ้านห้องมันเฮิงแดดเออ นี่ค่ะไปหมดเลย นะคะทำสวนผลไม้ไม่ง่ายนะคะอันนี้เรายังปลูกไว้กินนะคะเราก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะแดดแรงก็เป็นไงคะไม้ไส้เครือ นะร่วงหมดเลยแต่ถ้าแดดบัดจัดนะคือถ้าฝนตกแหละมันก็ มันก็อยู่เนาะเนี่ยร่วงหมดเลย มันห้องมันเฮิงนะคะ นี่ค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะใช้ชีวิตเสมือนง่ายๆไม่ง่ายนะเพื่อน ต้องต่อสู้อุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะ อ่าทั้งอากาศนะคะ ทั้งสภาพความเป็นอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ปรับตัวตัวใดก็ปรับมาได้นะมันปรับไปเรื่อยๆนะคะดูนี่เพื่อนเนี่ยค่ะมันเฮิงแดดเสียดายหรอ นะคะ ถ้าแดดไม่จัดอ่ะ มันก็จะอยู่นะคะ เห็นปะ ร่วงหมดเลย คือผลหมากรากไม้มันติดนะ ต่อให้มันติดก็ยังไม่ลุ้นนะ ต้องติดจริงๆอ่ะ ต้องติดจนอยู่อ่ะ มันถึงจะได้กินนะ ลำไยก็เช่นกันนะจ๊ะ ลำไยดอกปุดอกปูนต้องดีใจนะจ๊ะ ถ้าจะดีใจก็รอให้มันพ้นขีดไม้ไฟไปก่อน ต้องไปก้อยไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าดอกปุดอกปูนะจ๊ะ ถ้าแล้งนะจ๊ะ ถ้าแดดจะจัด ดอกร่วงนะจ๊ะ แล้วก็มาลุ้นว่าดอกตัวผู้ตัวเมียแหมกำว่า ถ้ามีตัวผู้ตัวเมียมันก็จะออกผลผลิตเนาะ ออกเม็ดนะจ๊ะ แต่ถ้ามันแล้งมันก็จะละนะจ๊ะ แต่ถ้าถ้าติดเป็นเม็ดแล้วนะจ๊ะ ขาดน้ำนะจ๊ะ ร่วงเหมือนกันนะจ๊ะ อ่าลำไยจะไปลุ้นก็ต่อเมื่อไอ้ไอ้เม็ดตัวยูจีอ่ะเออ ถ้าแก่จัดแล้วขาดน้ำปุ๊บอยู่ดีฝนตกมาลำไยแตกนะ เกษตรกรต่างจังหวัดก็ประมาณเนี้ยค่ะ ชีวิตต่างจังหวัดเนาะอ่าไม่ได้ง่ายนะคะ ใครๆบอกว่าใช้ชีวิตต่างจังหวัดแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆอันเถียงนะคะ ไม่ได้ง่ายเลยการใช้ชีวิตต่างจังหวัดนะ ต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็ ทุนทรัพย์นะคะ